สิ่งที่คนอยากลอกเลียนแบบคุณ สิ่งพิเศษในตัวคุณที่ใครๆอยากลอกเลียนแบบอ่า เราคงไม่อยากลอกเลียนแบบสิ่งที่เราไม่รู้สึกว่าเอ่อมันพิเศษเนาะอ่าเราคงไม่ได้อยากเลียนแบบอะไรที่มันแบบว่าเอ่อ normal normal อ่ะเออเราคงอยากเลียนแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยเจ๋งอ่ะอ่าคูลอ่ะอ่าเท่อะนะมาดูกันว่าความพิเศษของคุณที่ใครๆอ่าก็อยากลอกเลียนแบบอ่านไพ่เช่นเดิมเนาะเชิงสร้างสรรค์ ใส่บวกจ้ะใส่บวกบวกมาก ใส่บวกตัวแม่อาร์ตตัวแม่ มาดูกันพลังงานหลักตัวตนหลัก อ่ามาเช็คตัวตนหลักก่อน เพื่อไม่เกิดความสับสนเนาะว่าเอ้ยพลังงานนี้ของฉันหรือเปล่า มโนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอ่าต้องมีการมาเช็คพลังงานตัวเองก่อน <coughs> พลังงานหลัก ขอดูพลังงานหลักไพ่สามใบ ช่องนี้ก็จะไม่พูดเรื่องของเอออดีตชาติอะไรอย่างนี้เนาะเวลาพรอ่านไพ่เนี่ยพรจะอ่านไพ่ที่ now ปัจจุบันอ่าอ่านไพ่ที่ now ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอ่าอยู่กับสติปัจจุบัน ไม่มีการพูดถึงอดงอดีตอะไรเนี่ยอ่าไม่มีประโยชน์กับการกล่าวถึงอดีตเนาะ แล้วก็อดีตก็คืออดีตอ่ะอ่าพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่า แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สำคัญอีกแล้ว ปัจจุบันสำคัญที่สุด พลังงานหลักขอไพ่ทั้งหมดสามใบ Who are you คุณคือใคร <coughs> คุณรู้ไหมว่าเราคือใคร <laughs> คุณไม่รู้เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้คุณก็ไม่รู้ <coughs> ว้าว สองถ้วยพลังงานนี้ พลังงานแห่งความรักเนาะ ช่วงนี้คุณรักตัวเองมากนะคุณดูแลตัวเองอย่างดี รักตัวเองแบบขั้นของ จิตวิญญาณสองถ้วยพลังงานหลัก บางคนก็คือเจอคนรักคู่รักคู่ครองที่ดีแล้วเรียบร้อย บางคนมีการ reunion กับคู่ทางจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้ว reunion กับ soulmate twin flame เรียบร้อยแล้ว ใครอยากปรึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของความรักอ่าในเรื่องของเส้นทาง twin flame คู่ทางจิตวิญญาณ ก็สามารถทักส่วนตัวมาปรึกษาได้เลย เปิดหน้าไพ่เนาะเช็คพลังงานส่วนตัว ไพ่สองถ้วยพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกเป็นพลังงานของคนที่มีคนรักคู่รักที่ดี ถ้ายังไม่มีก็คือคุณรักตัวเอง เหมือนคนที่มีคู่อ่ารักตัวเองเหมือนคนที่มีคู่ รักตัวเองเหมือนคนที่มีแฟน รักตัวเองเหมือนคนที่มีสามี Queen of Wands โอ้ช่วงนี้ พลังงานคุณอ่า กินดีอยู่ดีเนาะอุดมสมบูรณ์อ่ามั่งคั่ง ช่วงนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในที่ของตัวเองอ่าอยู่ในที่ของตัวเองมีพลัง มีอำนาจธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้ Tower พลังงาน เหมือนพลังงานคุณลุกขึ้นมายืนหยัดกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า เหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ลุกขึ้นมายืนหยัดกับความเป็นตัวเอง อ่า กับสิ่งที่ตัวเองเป็น กับสิ่งที่ตัวเองต้องการทำ อ่า ดังนั้นเมื่อคุณลุกขึ้นมายืนหยัดแล้วบางอย่างก็อาจจะต้องแบบ Tower เนาะ อ่า เหมือนบางอย่างอาจจะมีการต้องสิ้นสุดจบลงกระทันหัน อ่า สิ้นสุดจบลงกระทันหัน อ่า แต่เป็นไปในทิศทางที่บวกนะ อ่า เป็นไปในทิศทางที่บวก อัศวินถ้วย เห็นไหม พลังงานคุณ อ่า เรารู้แล้วว่าคุณจบกับอะไร คุณจบกับอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ส่งเสริมชีวิตคุณอีกแล้วอะ อ่า เช่นสิ่งเก่าๆที่มันเป็นเพียงซากปรักหักพัง มันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตคุณอีกแล้ว ที่คุณจะต้องไปแบบไปเว่นเวอร์ ไป ไปกล่าวถึง ไปแบบจมปลักอะ อ่า พลังงานคุณคือคุณเดินออกจากสถานการณ์อะไรก็ตาม ที่มันทำให้คุณสูญเสียเวลาโดยจำเป็น สูญเสียพลังงานชีวิต เพราะตัวตนคุณอัศวินถ้วยออกมาเกี่ยวข้องกับพลังงานธาตุน้ำ คุณตัวตนคุณคือคนที่แบบคุณชอบอยู่กับอะไรที่มันสบายใจ อ่า สบายใจสบายอารมณ์ คุณชอบอยู่กับอะไรที่มันแบบว่ามีความสุข สุขนิยม พลังงานประมาณนั้น แต่ถ้าคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เหมือน อะไรนะ เหมือนอยู่ในกองไฟ เหมือนอยู่ในกองเพลิงอย่างเงี้ย อ่า แต่คุณต้องลุกขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อปกป้องตัวเอง อ่า เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ให้ใครมาก้าวล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณอะ ขอบเขตของคุณอะ เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์อะไร เลือกใช้ชีวิตของตนเอง อ่า ไม่มีใครมีสิทธิ์บังคับใครให้ต้องทำตามใจใคร ต้องเป็นไปตามใจใคร เราคือเจ้าของชีวิตของตัวเราเอง อ่า ทั้งตัวพรแล้วก็คนอื่นๆด้วยเนาะ ที่พรอยากแชร์ แล้วมาดูว่าความพิเศษของคุณ ความพิเศษที่ใครก็อยากลอกเลียนแบบ อ่า ความพิเศษที่ใครก็อยากลอกเลียนแบบ พิเศษอย่างไร อ่า พิเศษอย่างไร ใช้ไพ่ที่พรเป็นคนออกแบบเองด้วยเนาะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ อ่า มีจำหน่ายนะจ๊ะ ไพ่ชุดนี้ ผลงานใหม่เนาะ ผลงานใหม่ งานศิลปะ งานภาพวาด อ่า ผลงานใหม่ศิลปะและภาพวาด โอ้ ความพิเศษของคุณจาก Divine Feminine ชัดเจน นี่คือสิ่งที่ใครๆก็อยากเลียนแบบคุณคือ Divine Feminine ดังนั้นพลังงานก็คือพลังงานหยินสมบูรณ์ อ่า พลังงานของความสวยงาม อ่า พลังงานของความสุข พลังงานแห่งความรัก ซึ่งคุณเป็นมันโดยอะไรแก่นแท้ธรรมชาติ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบยาก อ่า เพราะว่ามันมาจาก inner ข้างใน อ่า มาจากแก่นแท้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นเอง ดังนั้นสิ่งนี้ที่ อ่ามีบางคนบางกลุ่มบางพลังงานที่เขาเห็นพลังงานนี้ และเขาต้องการเป็นสิ่งนี้อ่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการอ่าลอกเลียนแบบ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการลอกเลียนแบบคุณ The Twin Soul Journey is often อ่า described as a deep high spiritual and transformative experience อ่าเห็นไหมพลังงานคุณอ่า สิ่งที่คนอยากลอกเลียนแบบนะพลังงานคุณเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบพิเศษมากนะพิเศษมากแล้วก็ หาพลังงานแบบนี้ยากนะหรือไม่มีเลย ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อยากลอกเลียนแบบคุณ พลังงานนี้ พลังงานนี้คนอยากลอกเลียนแบบอะไรคุณสิ่งที่ทำให้บางคนรู้สึกว่าอยากก๊อปปี้อยากลอกเลียนแบบหรือรู้สึกว่าเป็นไอดอลอ่ารู้สึกว่าเป็นไอดอลอ่า ว้าวหกถ้วยเห็นไหมความน่ารักอ่าความแบบบางครั้งคุณมีความเป็นเด็กเนาะอ่าแล้วก็คุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากอ่าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่า ไม่ใช่คนหยิ่งเนาะไม่ใช่คนหยิ่งอ่าสิ่งที่เขาอยากลอกเลียนแบบหกถ้วย พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ มีความแบบ innocent มีความไร้เดียงสา มีความน่ารักอ่าซึ่งสิ่งนี้มันเป็นโดยแก่นแท้เนื้อแท้ของคุณอ่าที่บางครั้งไม่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้อ่ะอ่า แก่นแท้ของจิตวิญญาณอ่ะอ่า ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ว้าวหนึ่งเหรียญความโชคดีเนาะอ่าบางคนก็คือความโชคดีเลยอ่าบางคนก็คือเป็นคนที่อ่าหาเงินง่ายอ่าเงินแบบว่าวิ่งเข้าหาอ่าเป็นคนที่แบบเหมือนคนที่เกิดมาพร้อมกับความโชคดีอ่า good luck อ่าเหมือนคนที่เกิดมาพร้อมความโชคดี แล้วก็ blessing เหมือนคนที่แบบว่า อ่าเหมือนมีพรอยู่กับตัวเองอะเหมือนแบบว่า ต้องการอะไรก็ได้อ่าสามารถแบบว่าแค่บอกว่าต้องการอะไรก็ได้เลยไพ่หนึ่งเหรียญคือคนที่โชคดีอ่าเป็นไปตามที่ตัวเอง ต้องการอ่าเป็นไปตามที่ตัวเองพูดเป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวัง สิ่งที่คนอยากลอกเลียนแบบคุณคือความโชคดีในชีวิตอ่าไพ่หนึ่งเหรียญคือความโชคดี ทุกด้านเลยไม่ว่าจะเงินงานความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คนอยากลอกเลียนแบบคุณอ่าความพิเศษนะอ่าความพิเศษ ความพิเศษห้าดาบ คุณเป็นคนที่แบบว่าหันหลังกับอะไรได้แบบว่า เขาเรียกว่าสมมุติคุณเจอสถานการณ์ toxic ดราม่าเนาะอ่าคุณจะหันหลังจากสิ่งนั้นได้เร็วมาก คุณจะไม่จมปักนาน อ่าคุณเป็นคนปล่อยวางง่ายอ่าคุณเป็นคนปล่อยวางง่าย คุณไม่ยึดติดกับสถานการณ์ใดก็ตามที่ มันไม่ทำให้คุณแบบว่ามีความสุขอะนั่นคือสิ่งที่คนอยากเป็นนะอาการที่เราปล่อยวางได้ง่าย ๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องยากเนาะอ่าอยากปล่อยวางได้ง่าย ๆ อยากละบางสิ่งได้ง่าย ๆ อยากหันหลังจากสถานการณ์บางสถานการณ์ได้ง่าย ๆ เหมือนคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ worry กับอะไรไม่ไปยึดติดกับอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเหมือนชีวิตคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมออ่านั่นคือพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่